Red team lose the queen already and the strategy to move next.
ฝ่ายแดงนะครับผมน้อยสิบประการจึงจับขุนแดงตาที่ สี่สิบห้า เลื่อนมาตาที่ สี่สิบหก
And the red team using by moving king from number forty-five to forty-six. Now the red team lose one queen of the team.
ท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ หมากรุก จะเป็นหมากรุก จริงหมากรุกคน นอกเหนือจากจะเป็นการแสดงแล้วหมากรุกยังบ่งบอกถึงสิ่งที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ในการก้าวเดินแต่ละก้าวในทำกิจกรรมใดก็แล้วแต่ จำเป็นจะต้องมีการวางแผนเดิน และแก้ปัญหาเมื่อเจอปัญหาและอุปสรรคเหมือนกับหมากแต่ละตัวที่ปรากฏบนกระดานท่านที่เคารพครับการแข่งขันย่อมมีแพ้มีชนะเป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขันในชีวิตจริงก็เช่นเดียวกันสุดแต่บุญทำกรรมแต่งใครทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วหมากรุกจึงบ่งบอกถึงการแสดงออกถึงพฤติกรรมของมนุษย์ในแต่ละวิถีชีวิตท่านที่เคารพท่านได้ชมการแสดงหมากรุกคนมาเป็นเวลาพอสมควรซึ่งวิทยาลัยนาฏศิลป์ได้น้อมนำเสนอกับท่านผู้ชมในวันนี้หมากทั้งสองฝ่ายนะครับไม่สามารถที่จะเอาชนะคะคานกันได้เราจำเป็นที่จะต้องติดไว้ในปีหน้าเพื่อมาล้างตากันใหม่ครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับการแสดงหมากรุกคนโดยวิทยาลัยนาฏศิลปลพบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรมเป็นสถาบันที่ทำรงไว้ซึ่งศิลปะและวัฒนธรรมอันดีงามการแสดงและการบรรเลงขับร้องในวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดถ้อยคำใด วลีใดไม่ชอบโดยธรรมแล้วต้องขอประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้สำหรับการแสดงหมากรุกคนของวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ต้องขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
Yes, and the human chess performance is seem like our life to be aware every each step. Hope you enjoy our show tonight. We would like to say goodbye and see you again next year by Lopburi College of Dramatic Arts under the Bandit Phatthanasil Institute of Fine Arts.
ครับเราทั้งห้าคนบนเวทีขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Goodbye and hope you enjoy our show.
ขอบพระคุณท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านนะครับ ผมการแสดงหมากรุกคนโดยอำนวยการแสดงโดยท่านดรนันทวันสังขวรผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีครับ